สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel พอพอทักทายกันมื้อนี้เก้าโมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็สิได้มาพ้อกับเมนูแซ่บๆกับไอ joe channel ครับมื้อนี้ครับไอโจมีไส้อ่อนหมูครับผมอ่อนเทโจเพิ่งไปทำความสะอาดล้างให้สะอาดเลยแล้วก็เอาไปต้มในในเตาไฟครับผมต้มให้มันสุกระดับหนึ่งเพื่อที่จะมาทำการหมักแล้วก็ย่างให้มันกรอบๆหอมๆครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมเลยเดี๋ยวเรามาทำเมนูใส้ย่างหอมๆกับไอ joe channel เลยครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับนี่ครับก่อนอื่นโจจะใส่พริกไทยดำโขลกละเอียดครับผมนะแล้วก็เทลงไปเลยต่อมาครับผมไอโจก็จะใส่กระเทียมโขลกละเอียดครับผมแล้วก็รากผักชีเนาะ หมกเน่าบริใส่เด้อใส่เข้าไปครับ นี่เอามือคนเข้าไปเลยต่อมาไอโจก็จะใส่น้ำตาลครับผมน้ำตาลเนี่ยจะใส่ทั้งหมดสามช้อนเลยนะครับนี่ โอเคแล้วก็ผงชูรสใส่ตามใจชอบครับแล้วแต่ผู้ใดมักนัวหลายนัวหน่อยก็ใส่เข้าไปครับโจก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครับผม แต่ก็จะมีรสดีพร้อมรสดีโจก็จะใส่ไปประมาณตามที่เจ้าของชอบแล้วครับหนึ่งช้อนน้อยๆสำหรับน้ำมันหอยโจจะใส่เพราะมีความกลมกล่อมครับผมกะเอาส่วนน้ำปลาโจจะใส่พอเพิ่มความหอมครับผมบ่ได้ใส่หลายมากกะเอาคือกัน แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวตวงจังหน่อย จากสามช้อน แล้วเราจะมาเพิ่มสีสันกับนี่ครับผมซีอิ๊วดำครับผมใส่เพิ่มเพิ่มสีสันก็พอแต่ใส่หลายมันสีขมหนึ่งช้อนครับผมสีสันของเราโอเค คนให้ละลายครับผมเพราะว่าเครื่องปรุงเขาสิมีพวกน้ำตาลผงชูรสอยู่ข้างในเขาต้องคนให้มันละลายก่อน ระหว่างที่โจคนนี่สิได้กลิ่นหอมของรากผักชีครับผมแล้วก็มีกลิ่นของซีอิ๊วดำขึ้นมา แล้วก็พริกไทยพร้อม หอมมากบอกเลย โอเคเดี๋ยวโจจะทำการชิมรสดูนะครับนี่แตะชิมมึง อืม มันจะมีกลิ่นหอมของซอสและความหวานแล้วก็กลิ่นหอมของพริกไทยรากผักชีพร้อม โอเคผมได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยแจ๋วเลย เพราะเราไม่ต้องเน้นเค็มเรามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดแซ่บๆอยู่แล้วไป พอรสชาติลงตัวเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับใส่ที่โจต้มไว้ครับผม ใส่เข้าไปเลยเพื่อทำการคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะคนเลยครับนี่คนคลุกเคล้าเลย เดี๋ยวโจทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะทำการหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับผู้ใดที่หมักรวดเร็วก็หมักแล้วไปย่างเลยก็ได้หรือว่าผู้ใดที่หมักข้ามมื้อข้ามเว็นก็ได้ <laughs> แต่ว่าโจหมักไว้ครึ่งชั่วโมงพอครับ ระหว่างที่เราสิไปก่อไฟเนาะ ส่วนน้ำหมักที่ข้างล่างนะครับเราไว้สำหรับทาได้นะครับเอาไปย่างเอาไปทาได้พร้อมเนาะ ไปเดี๋ยวหมักไว้จะเข้านึงครับเดี๋ยวโจไปก่อไฟก่อนเนาะตอนนี้โจทำการก่อไฟเสร็จแล้วครับผมแล้วก็ใส่ที่โจหมักไว้ก็ ตกไข่แล้วเพราะว่าเขาหมักไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวทำการย่างเลยครับ ไว้โอ้ยกล้วยมาเฝ้าอีกแล้วโอ้ย นี่ครับเอาขึ้นเตาย่างเลยเพราะไส้ของเราต้มสุกระดับหนึ่งนะครับเขาก็ย่างแค่พอสุกพอเหลืองพองามตัวที่ใส่เวลาย่างแป๊บเดียวเองครับ ต้องควบคุมให้ดีครับผมเพราะไฟมันค่อนข้างสิแห้งเวลาถือใส่มันสิลุก ใส่มันสิใหม่ก่อนสุก มันสิบ่เหลืองงามเนาะโอเคเดี๋ยวไอ้โจขอย่างแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวก็สุกไปกินไปเสิร์ฟไปแซ่บพร้อมๆกันเลย นี่ครับผมน้ำหมักที่เฮาเหลืออยู่ในกะละมังของเฮาก็จะทำการเอาไปท่ามันหอมๆเลยเนาะ ตอนนี้ใส่ของเขาไอ้โจก็ย่างสุกเหลืองเป็นที่อันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวอย่างน้อยโจจะทำการเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเดี๋ยวไปรอเสิร์ฟรอแซ่บไอ้โจเลยนะครับเด้อ โอ้สุดยอดเลยเหลืองงามเลยดีวะ มาครับผมตอนนี้ใส่ย่างกรอบๆไอ้โจเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่มีกับของกับปลากันมาเสิร์ฟมาแซ่บกันโจเด้อไปครับผมมาแซ่บเหมือนกันครับถ้ามีกับของกับปลาเนาะ มามาหมื้อนี้เขากินกับข้าวเหนียวพร้อมฮ้อนๆเลย นี่ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม สูตรเด็ดๆด้วยเป็นน้ำจิ้มบักขามครับผมเสร็จเสร็จ ใหม่ๆเลยแต่ว่าได้เห็นเบิ่งดอกนี่ ผักเข้ากันสิมีผักสลัดครับผมตามสูตรสไตล์ joe channel เลยครับพริกหยวกหวานสีแดง ครับผมมามาครับมาแซ่บๆกันเลย โอ้มื้อนี้ได้แซ่บอีกนัวน้ำไอ้โจแล้ว หิวเข่า <laughs> ปั่นเข่ากวนเลยเดี๋ยวมาตัดใส่กันครับผมนี่ คือใส่เขาต้มสุกแล้วอย่างที่โจบอกอ่ะ แล้วเขาเอามา ย่างอีกแป๊บหนึ่งมันเหลืองๆกรอบๆจังหน่อยนี่ครับจิ้มกับแจ่วบักขามเฮา ตุ๋ยเข้าไปเลยมาครับผมคำโอะมาให้ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ใส่กันแล้วเด้อหิวข้าวแล้ว <laughs> อืม อืม นัวสุดๆ อืม ของดีครับ อืม ว่าย่างสามพ่วงแหละแต่ว่าตัวเอามากินพ่วงเดียว ที่เหลือเขาก็ ย่างมันสุกครับ แบ่งๆกันกินไป อืม อร่อยครับ กลมกล่อมมาก อืม ตัวใส่เป็นการตัดเอาเลยครับกรรไกรหนีบเอา ใส่ตอนมันบ่ขมนัวพอดี จิ้มกับแก้วห้อง จ่วยๆเลย อืม ทอดกรอบอร่อยมาก อืม อืม ต้องม่วนกับข้าวเหนียวครับผมต้องสับ ว่าสงห่อผักอะไรขึ้น แต่โจกขอม้วนกับข้าวเหนียวครับหิวข้าว แค่โดนแล้ว เขาก็เลยกิน อืม อืม กรอบๆหวานๆ พริกหยวกหวาน อืม กล้วยมากแล้ว อีกกล้วย มา ไป นี่ลงน้องเลยนะครับ อืม อืม ห่อผัก เละนี่ผักสองใบใส่ห้องเข้าไปว่าง อ๋อ นัวอีดี จิ้มเขาก็ออกเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆครับผมสมบักขามแล้วก็ใส่บักนาวอีกหน่อยนึงเข้ากันเลย อืม อืม แซ่บบ่กล้วยอร่อยบ่สักวันแซ่บบ่อืมเอา ดำก็มาที เอา เหมือนกันเอาไปคุณไป ดำทั้งนี้ดำ ดำอืมเอาเนี้ยเอา ไก่กันที่กัดกันครับเขาต้องแบ่ง คนละฝั่ง กินน้ำกัน อืม ลุยจนเละ กลมกล่อมครับลงตัวมากๆเลย เฮ้ยกินช้าๆกันหน่อยสิวะกินเร็วเว้ย ปีที่เลย อิ่มอยู่ลูกน้อง ลุยแล้ว มาลุยครับ อืม อืม อืมนัวกลมกล่อม อืม ใจเย็นลูกพี่ได้กินทุกคน คลิปนี้ต้องขออภัยนะครับก็เลยลูกน้องมาฝ่ออีหลี อาจจะวุ่นวายจังหวะนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวแซ่บน้ำกันให้เราอ่ะไว้พูด จำไปก่อนแล้วกลับไปทางนี้ไว้เร็วๆมา ไปไปเร็ว ใจเย็นดำ ดำมาที่หลังดังกลัว ดำมันฉลาดครับมันไว กล้วยมันยามดำ มม อืม อืม อืมดำ ไปเร็วท่านไก่ มันกล้วย กล้วยมันกล้าไปครับ ให้มันกินอยู่ใต้โต๊ะ เห็นบ่อืมย่างนี่เลยมันย่างบักดำเอา ไก่ไป อืมขอถอกไปเลยครับ <laughs> คลิปนี้ ดำมากวน ต้องแมงมันกินน้ำ ผู้ชมกันครับมีกับข้าวปลากับหามากินน้ำกันครับ แซ่บอยู่แล้ว นี่จำโอเลยแก้วข้าวแซ่บ อืม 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 แต่เรียนลงพี่ ลงที่ก่อน ดำมาอ่อน อืมดำมาดำ อืม ไปมันนี่จะว่ากินข้าวลูกน้องนะครับเนาะเอาไปกินให้อิ่ม ตกคนเหนียวก่อน จะจำกันครับ โจอิ่มน้องก็อิ่มครับทุกคนก็อิ่มกันเนาะแต่ไม่เอาข้าวปลามากินกัน อืม อืม อืมเนียนๆเลย อืม อืม สองมาก่อน กินบ่คำครับ อืม เอาก็เอา อืม งามจังหน่อย ไปเอาจกข้าวเหนียวที่นี่แซ่บๆไปเลยทานเสร็จแล้ว คุย นี่ครับตามแจ่วเขาเลย อู้สุดยอดเลย เต็มคำสุดยอด อืม สุดเจ้า อืม เขาจำ อือหือ อืม อืม อ่าสองตัวแบ่งกินด้วยกัน ไขมันมากเลยครับอืม จบพอแล้วข้าวเหนียว จับคู่เลย อืม อืม พอดีเลยตัวคนละสองตอนเอา เอาละมั้ง นะครับแซ่บๆไปน้ำกัน อืม อืม อืมสุดยอดเลยครับแซ่บๆ ว้าว แซ่บๆไปก็ไป joe channel ครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้เลยมากครับ อยากให้โจเห็นเมนูอย่างเก่าอย่าลืมครับผมเบิ่งอะไรเป็นตาแซ่บคอมเมนต์ใต้คลิปบอกให้โจได้ครับเดี๋ยวโจจะกินตามเนาะถ้าหาวัตถุดิบได้เนาะ โอเคคลิปนี้ก็จัดไปกับลุงน้องแล้วลุงน้องมาแซ่บน้ำกันหนักเลยคลิปนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย